สวัสดีครับสวัสดีครับ พบกับช่องถนอมศักดิ์ Channel นะครับเด้อมันนี้ครับ พาเยี่ยมชมหมองเฮ็ดงานครับผมมันนี้ครับผมนี่นะ เกี่ยวกับขายเครื่องดนตรีครับผมมาแต่เช้าเลยมันนี้ <laughs> นะครับ พามาเยี่ยมชมหมองเฮ็ดงานครับ นะครับ มาแต่เช้ามาเข้าช่วงมาเข้าก่อนเวลาครับ มาเข้าก่อนเวลานะครับ เฮ็ดงาน แต่เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างในครับผมว่าข้างในมีสินค้าหลากหลายอันไหนแน่นะครับเนาะ เครื่องดนตรีมันมีอย่างแน่นะครับไปเดี๋ยวพาเข้าไปนะครับไปครับเร็วๆเลยครับมันนี้ครับ ว่าไม่ต้องว่าต้องมีการตัดต่อนะครับนะครับ ด้านในก็จะมีเป็นพวกกีตาร์โปร่งครับพี่น้องนี่เด้อนะครับ เป็นพวกกีตาร์โปร่งพวกกล่องชุดพวกนี้นะฮะนี่ครับ สินค้านะครับ เป็นพวกกีตาร์โปร่ง ก็เริ่มตั้งแต่ราคาพันกว่าบาทครับเนี่ยพันหกร้อยเก้าสิบบาทนะ นะครับผม มีหลากหลายยี่ห้อครับตั้งแต่รุ่นฝึกเล่นไปหารุ่นแพงๆนะครับผมเนี่ยเด้อนะครับ อย่างนี้ฮะขอแนะนำหน่อยเด้อของยี่ห้อ Fender ครับพี่น้อง ยี่ห้อ Fender เป็นกีตาร์โปร่งไฟฟ้าครับตัวนี้นะนะครับ เพื่อต่อเข้ากับตัวแอมได้ด้วยนะครับเด้อเป็นยี่ห้อดังครับยี่ห้อนี้ครับผม นะครับมันเหตุงานออกมางามอยู่ครับพี่น้อง นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นพวก ยี่ห้อคาซุกิมาสั่นเด้อเนี่ย เนี่ยครับเป็นแบรนด์คาซุกินะครับหลักๆเลยครับเป็นยี่ห้อของร้านเองครับยี่ห้อนี้เด้อนะครับผม ส่วนของยี่ห้ออื่นๆก็มีครับมีอย่างแน่บ้างเนี่ยนะครับเนาะ มีหลากหลายอย่างครับพี่น้องครับ ถ้ามาเยี่ยมชมหมองเห็นงานครับผมมื้อนี้ <laughs> อ่ะเอาแม่ออกจากข้าวยังบ่ทันมีลูกค้ามานะครับ พอได้เห็นหน้าเห็นตาเห็นหนวดกันครับผมนี่นะครับ รายงานสด จากหมองเหตุงานนะครับผม ของถนอมศักดิ์ Channel นะครับเนาะมื้อนี้ครับ ด้านในเป็นพวกกีตาร์ไฟฟ้านะครับพวกกีตาร์ไฟฟ้าพวกเบสพวกตัวแอมป์ นี่อย่างพวกนี้นะครับนี่ครับเป็นเครื่อง เครื่องอุปกรณ์ดนตรีนะครับผมนะครับอุปกรณ์เครื่องดนตรีนะครับให้เบิ่งกีตาร์ไฟฟ้าครับพี่น้อง กีตาร์ไฟฟ้านะครับ ก็มีหลากหลายยี่ห้อ กีตาร์ไฟฟ้ายี่ห้อใดสิมันแพงๆแน่นะครับนี่เด้อครับเด้อ นะครับ ก็มีอยู่ประมาณยี่ห้อ Gibson ครับพี่น้องนี่เด้อตัวสีแดงๆนี่ฮะนี่ครับ ตัวสีแดงๆราคาอยู่สามหมื่นแปดพันครับ นะครับท่านท่านใดที่เล่นดนตรีนะครับสายดนตรีก็จะรู้ว่าราคายี่ห้อนี้ แพงอยู่นะครับตัวสีเทาๆนี่จะเป็นของยี่ห้อ Fender ครับ Fender ราคาสองหมื่นเจ็ดพันครับผมนี่เด้อราคา มีตั้งแต่ราคาพันกว่าบาทขึ้นมากก็มีครับผมของกีตาร์ไฟฟ้ารุ่นฝึกเล่นนะครับหลักพันไปหาหลักหมื่น นะครับ นั่นก็จะเป็นพวกอุปกรณ์สายต่างๆครับผมนี่นะ สายอะไรมันนะฮะสายอะไรสายคงสายขาด ก็มีเปลี่ยนนะครับ ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เอาบรรยากาศ เอาบรรยากาศภายในร้านหม่องเฮ็ดงานของของ เอ่อของผม มาฝากพี่น้องมาตอนพี่น้องนะครับได้คลิปนี้ครับ วันนี้จุประมาณนี้เนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ต้อง ขอตัวไปเพียงเท่านี้ครับผมก็อย่าลืมติดตามนะครับและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับเนาะ นะครับผมจะพาไปเลาะอยู่บันไดอีกนะครับ คอยติดตามนะครับเรื่องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับผม